สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงของชาวราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกก็ได้แก่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ให้ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีพิจิกค่ะประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ มาดูการงานก่อนนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานนะคะ การงานเดือนนี้จะมีอะไรแปลกใหม่ไหม หรือว่ามีอะไรต้องให้ระมัดระวัง พลังงานใบแรกนะคะ The Tower ใบที่สอง Two of Swords แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Four of Coins ค่ะ ชาวราศีพิจิกคะจากหน้าไพ่ที่อาจารย์เปิดขึ้นมานะคะ พลังงานใบแรกคือ Tower ค่ะ Tower นี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใด ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใบนี้ ขึ้นให้เห็นนะคะ อาจารย์ก็อยากเตือนนะคะ อยากจะแนะนำชาวราศีพิจิกในเรื่องการทำงาน ไม่ว่าท่านจะทำงานโรงงาน ทำงานออฟฟิศ หรือทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ให้ท่านใช้ความระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะคะ ให้รอบคอบอย่าประมาทเลินเล่อ เพราะถ้าหากว่าท่านประมาทนะคะ โอกาสที่จะเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าช็อต หรือว่าไฟรั่วไฟดูดอย่างนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแก่ตัวท่านหรือว่าคนรอบข้าง หรือแม้แต่คนที่เกี่ยวข้องอยู่ในหน่วยงานของท่านนะคะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดนะคะ ถ้า Tower ปรากฏให้เห็น ส่วนท่านไหนที่ทำงานที่ต้องมีการเดินทางนะคะ ต้องใช้ยวดยานพาหนะเดินทางไปมา ก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ ไพ่ใบนี้ ก่อนที่ท่านจะเดินทางให้เช็คดีๆว่าสภาพยานพาหนะของท่านอยู่ในสภาพที่ดีไหมนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมีมากเหมือนกันนะคะและเวลาขับรถนะคะหรือว่าขับขี่ยานพาหนะอะไรก็ตามนะคะอย่าประมาทนะคะให้มีสติ ให้คิดถึงคำของอาจารย์นะคะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงดวงที่การงานไม่ค่อยดีคำว่าการงานรวมทั้งการเดินทางที่เราต้องไปทำงานด้วยนะคะหรือแม้แต่การไปติดต่อประสานงานอะไรก็ตามช่วงนี้ให้ระมัดระวัง อีกอย่างนะคะถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างนะคะให้ระวังพวก ความตึกทรุดตึกถล่มมันพังอย่างนี้นะคะอะไรที่มันจะเกิดการเสียหายได้นะคะอาจารย์พูดก็เหมือนจะเว่นเวอร์นะคะแต่ก็ให้ขึ้นมาเตือนนะคะว่าอุบัติเหตุจากการทำงานจะเกิดขึ้นนะคะให้ระมัดระวังค่ะ อีกอย่างนะคะถ้าใบนี้ขึ้นมาบางท่านนะคะชาวราศีพิจิกจะอยู่ในช่วงของการว่างงานค่ะช่วงนี้ท่านกำลังจะ หางานใหม่นะคะแต่ท่านหายังไม่ได้นะคะเพราะว่าสองดาบยังขึ้นอยู่นะคะสองดาบนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคที่ท่าน กำลังสับสนวุ่นวายนะคะงานก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไรงานที่ออกก็ไม่อยากออกแต่มันก็ต้องออกอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นช่วงของภาวะสับสนส่วนใบต่อมาเป็นสี่เหรียญนะคะสี่เหรียญถ้าเกี่ยวกับการงานนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในความที่ว่าท่านต้องรอบคอบต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีนะคะอย่าประมาทเหมือนอย่างที่อาจารย์ว่านะคะให้รอบคอบค่ะและถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจารย์ก็พูดเหมือนเดิมนะคะว่าอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรนะคะเพราะสี่เหรียญเป็นลักษณะที่บอกว่าให้ท่านกอดเหรียญท่านไว้ถ้าท่านลงทุนไปโอกาสที่จะเจ๊งโอกาสที่จะขาดทุนมันมีมาก ยิ่ง Tower ขึ้นมาก่อนนะคะอาจารย์เห็นว่าโอกาสที่ เงินท่านที่ท่านลงทุนไปมันจะสูญหายมันจะได้กลับคืนมายากนะคะถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ให้ระมัดระวังค่ะโดยรวมนะคะชาวราศีพิจิกนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าในเรื่องการงานนะคะอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าหนึ่งอย่าประมาทนะคะสองให้มีความรอบคอบในการทำงานให้มีความพิถีพิถันนะคะให้คิดว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ต่อไปนะคะถ้าเป็นการลงทุนถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวแม้จะเป็นการค้าขายเล็กๆน้อยๆลงทุนไม่มากก็ตามนะคะอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านควรจะนั่งทบทวนนะคะนั่งทบทวนว่างานที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะหรือว่าธุรกิจของท่านมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะก็คือทบทวนดีๆก่อนก่อนที่จะทำอะไรก็ตาม ส่วนน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะในช่วงนี้นะ จะต้องอดทนนะคะเพราะว่าไพ่มันบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของอดวงของน้องยังไม่ดีไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะคะการไปทำงานการสอบเรียนต่อรอไปก่อนนะคะให้หมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระอ่านหนังสือมากๆขยันหมั่นเพียรแล้วโอกาสดีๆจะเข้ามาหาเราเองนะคะมันอาจจะเป็นแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะคะเดือนพฤษภาคมที่ขึ้นมาบอกว่าชาวราศีพิจิกทางด้านการงานไม่ค่อยดีนะคะมีทั้งการออกจากงานแบบไม่อยากออกแต่ก็ต้องออกนะคะหรือว่าบางท่านอยากออกนะคะแล้วก็ได้ออกพอออกมาแล้วก็หางานใหม่ยังไม่ได้อย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็บางท่านที่ลงทุนไปก็ยังไม่เห็นเงินทุนกลับมานะคะเป็นช่วงที่ว่าการงานไม่ค่อยดีถึงขั้นว่าย่ำแย่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรารู้แล้วเราก็มาปรับนะคะระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการเงินถ้าใช้ในเรื่องการลงทุนหรือว่าใช้ไปกับการค้าขายก็ให้ระมัดระวังพิถีพิถันมากขึ้นดูบัญชีนะคะเช็คเงินเช็คบัญชีให้รอบคอบนะคะส่วนน้องๆนะคะก็ต้องหมั่นฝึกฝนอ่านหนังสือมากกว่าปกติเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะเพื่อที่เราจะพิชิตจุดมุ่งหมายที่เราวางไว้นะคะ ต่อไปค่ะอาจารย์จะดูในเรื่องการเงินนะคะชาวราศีพิจิกนะคะเดือนพฤษภาคมนี้การเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินของชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกก็ได้แก่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะคะ การเงินค่ะ ราศีพิจิกนะคะใบแรกค่ะ Nine of Cups ใบที่สองพลังงานที่สอง Ace of Cups พลังงานสุดท้ายค่ะ Ace of Swords การเงินของชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะต้นต้นเดือนก็ถือว่าโอเคนะคะเก้าถ้วยมีเงินพร้อมมีเงินอุดมสมบูรณ์นะคะมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้ดีอยู่ในฐานะที่มั่งคั่งมั่นคงนะคะแล้วก็ กลางกลางเดือนนะคะกลางกลางเดือนลักษณะของเงินก็เริ่มจะร่อยหรอนะคะอาจจะเป็นเพราะว่านะคะบางท่านที่ว่าเพิ่งออกจากงานนะคะ หรือว่ายังหางานใหม่ไม่ได้ใบสุดท้ายเป็นแปดดาบนะคะแปดดาบถ้าพูดในเรื่องเงินนะคะช่วงนี้ก็เงินไม่พอใช้นะคะมีหนี้สิน จำเป็นต้องกู้ต้องยืมนะคะเพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะคะมันมีหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยก็คือการเริ่มต้นใช่ไหมคะท่านอาจจะเอาเงินนี้ไปใช้ในชีวิตการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าเริ่มต้นธุรกิจใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะมันจำเป็นต้องใช้แน่นอนนะคะการเงินในช่วงนี้นะคะเดือนพฤษภาคมตั้งแต่กลางเดือนมาถึงปลายปลายเดือนนะคะมันไม่พอใช้นะคะไปพึ่งพาใครก็ไม่ได้ถ้าแปดดาบจะต้องพึ่งตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เข้มแข็งนะคะหาวิธีให้ได้แหละนะคะคนเราเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมาเราต้องคิดใช่ไหมคะว่าเราจะหาวิธีไหนบางครั้งการกู้ยืมเงินนะคะสำหรับอาจารย์นะมันก็เป็นปกตินะคะถ้าเรายืมมาใช้ในสิ่งที่จำเป็นยืมมาใช้กับชีวิตของเรานะคะถ้าเราไม่มีนะคะแต่ถ้าเรายืมไปใช้ในสิ่งที่มันสุรุ่ยสุร่ายหรือสิ่งที่มันสิ้นเปลืองหรือสิ่งที่มัน ไปในทางอบายมุขอย่างนั้นเราก็ไม่ควรจะยืมนะคะ แต่ถ้ายืมแล้วเอามาใช้กับชีวิตกับความจำเป็นจริงๆนะคะกับปัจจัยสี่อาจารย์ก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมดาของชีวิตนะคะชาวราศีพิจิกนะคะถ้าจะยืมก็ยืมเลยนะคะถ้าจะกู้ก็กู้เลยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ท่านจำเป็นต้องกู้ต้องยืมเพื่อเอาเงินมาใช้ในชีวิตของท่านเองค่ะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะดูในเรื่องความรักนะคะโดยจะดูคนโสดก่อนนะคะชาวราศีพิจิกนะคะสิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมนะคะอันนี้เป็นช่วงเดือนเกิดของท่านนะคะ แต่ว่าการคำนวณหรือว่าการพยากรณ์นี้จะเป็นของเดือนพฤษภาคมนะคะชาวราศีพิจิกดูนะคะความรักคนโสดค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ Queen of Swords ใบที่สองค่ะ The Lovers และสุดท้ายค่ะ Queen of Cups ใบแรกนะคะ ราชินีดาบ ใบที่สอง Lovers ใบที่สาม ราชินีถ้วยนะคะ ความรักของอ่าคนโสดนะคะ ดูเหมือนจะมีคนเข้ามานะ เพราะว่ามันเป็นภาพของคนคู่นะคะ แล้วคนเข้ามาจะเป็นอย่างไรแบบไหนดีหรือไม่ดีนะคะ อาจารย์ขอสับให้เพิ่มนะคะ ใบแรก Justice Hangman High Priestess คนโสดนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ Justice นี้เป็นความรักที่ต้องมีเหตุมีผลนะคะมีศีลธรรมอันดีงามใบที่สองเป็น Hangman Hangman ภาวะอึดอัดนะคะตัดสินใจไม่ได้ใบสุดท้ายเป็น High Priestess นะคะเป็นราชินีพระจันทร์เป็นความรักที่ไม่เปิดเผยปิดปิดบังบังนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะเดือนพฤษภาคมนี้นะถ้ามีคนเข้ามาก็พินิจพิจารณาดีๆนะคะให้ใช้ ความยุติธรรมหรือว่าใช้ตาชั่งชั่งดูก่อนว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะก็คือให้รู้จักกันดีก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจว่าเป็นคนรักกันเป็นเลเวอร์ตรงนี้นะคะแต่ถ้าท่านไม่พิจารณาดีๆโอกาสที่ท่านจะเดินทางผิดพลาดก็มีมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าตามหน้าไพ่นะคะชาวราศีพิจิกมีคนเข้ามาแน่นอนค่ะแต่คนนั้นจากจากที่เห็นนะคะน่าจะมีพันธะค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน พลังงานใบแรกนะคะ Nine of Cups Eight of Wands Seven of Cups คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะมันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าใบแรกอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยนี้นะคะเป็นลักษณะของการที่คบกันแบบเรื่อยๆเฉยๆนะคะคือเคยเคยคบแบบไหนก็แบบนั้นนะนะคะ ไม่แสดงออกว่าจะจริงจังสักทีนะคะแต่ว่าให้เลิกก็ไม่เลิกนะนะคะก็ยังคบไปแต่เวลาเราถามว่าความสัมพันธ์เราถึงขั้นไหนแล้วนะคะเราเป็นคนรักกันจริงไหมหรือว่าเรามีอะไรปิดบังกันไหมก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ ใบต่อมานะคะเป็นแปดไม้เท้านะคะแปดไม้เท้าก็เหมือนกับว่าบางครั้งนะคะความคิดนะคะที่วางแผนร่วมกันนะเหมือนกับจะคิดตรงกันไปกันได้แต่ว่านะคะพอคุยไปคุยมานะคะก็เกิดความไม่มั่นใจกันเองตามด้วยเจ็ดถ้วยตรงนี้นะคะเจ็ดถ้วยดูจากหน้าไพ่นะคะความเศร้าความเหงาหรือไม่ว่าการมองนะคะมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าว่ามันใช่ไหมนะคะมันเป็นความที่เบลอๆหรือไม่เป็นความที่ไม่ไม่มั่นใจเป็นความที่ไม่แน่นอนนะคะ ก็ตามที่อาจารย์พูดนะคะว่าสถานภาพที่ไม่ชัดเจนตอนนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิดต่อนะคะว่าแล้วมันจะชัดเจนได้ไหมนะคะ และอีกอย่างนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ ทั้งเราและเขานะคะ น่าจะมีหลายๆคนนะคะ คงไม่ได้คบคนเดียว เจ็ดถ้วยนี้เป็นลักษณะของการคบหลายๆคนพร้อมๆกันค่ะ ใบแรกนะคะ The Wheel of Fortune The Hermit สุดท้าย The Moon คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี้นะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะนี่รูปกงล้อที่หมุนไปหมุนมานะคะ ก็คือเหมือนกับเดี๋ยวก็รักกัน เดี๋ยวก็ เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่มีความแน่นอนกับคำว่าคู่ ไม่มีคำว่าแน่นอนกับคำว่าความรักนะคะ เหงาเศร้านะคะ มันอยู่เหมือนกับว่าอยู่ใกล้แต่ก็อยู่ไกลในบางคู่นะ ใกล้แต่เหมือนไกล โดดเดี่ยว เหงา แล้วก็มีความหวาดระแวงความไม่เข้าใจกันก็คือ The Moon นะคะ ความลังเล ความสงสัย ความไม่ชัดเจน สรุปนะคะ คนมีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน ตอนนี้ก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมนะคะ เป็นความรักที่ปิดปิดบังบัง เป็นความรักที่ไม่เปิดเผย ทั้งคู่นะคะ ทั้งท่านและเขา สิ่งที่มีให้กันก็คือความหวาดระแวง ความไม่มั่นใจ ความไม่มั่นคง ทุกอย่างคือความเคลือบแคลงสงสัยนะคะ ก็สรุปว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานภาพที่ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ จะเป็นอย่างไร พลังงานใบแรกค่ะ Seven of Wands ใบที่สอง Queen of Coins ใบสุดท้าย The Fool นะคะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ พลังงานใบแรกนี้เจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้าเป็นลักษณะของการจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ จะเป็นเพราะว่าความห่างไกลกัน หรือว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกซ้อนนะคะ เจ็ดไม้เท้า เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้แข่งขัน ใบต่อมานะคะ ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญนั้นความรักเริ่มจะไม่ค่อยมั่นคงแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนกับท่านทั้งสองเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นนะคะ มากกว่าจิตใจ ให้ความสำคัญกับวัตถุมากกว่านะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา แล้วใบสุดท้ายเป็น The Fool นะคะ The Fool บางครั้งท่านทั้งสองก็ยังมีความเป็นเด็กๆนะคะ ยังอยากสนุกสนาน ยังอยากใช้ชีวิตโสดอยู่ ทั้งๆที่ท่านคบกันมานานแล้วนะคะ ในช่วงนี้เดือนนี้นะคะ ความคิดของท่านเริ่มสั่นคลอน เริ่มจะแปรเปลี่ยนในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีคนให้โอกาสดีๆกับท่านไหม หรือมีคนให้โอกาสดีๆกับคู่ของท่านไหมนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องตำแหน่งหน้าที่ เพราะว่ามันมีเจ็ดไม้เท้าแล้วก็ราชินีเหรียญ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เปิดไพ่ต่อว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป สำหรับคนมีคู่นะคะ สถานภาพชัดเจน พลังงานใบแรกค่ะ Ace of Wands Ten of Coins Five of Cups สถานการณ์ความรักของคนที่มีคู่นะคะ สถานภาพชัดเจนนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักแล้วนะคะ ตามที่อาจารย์เห็นจากหน้าไพ่นะคะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกซ้อน คนนั้นนะคะ แทรกซ้อนเพราะว่าเขากับคนรักของท่านจะต้องผูกพันเกี่ยวข้องกันทางด้านธุรกิจเกี่ยวข้องกันกับทางด้านการงานนะคะ หรือไม่ก็นะคะ เขาอาจจะได้รับโอกาสดีๆจากคนใหม่ก็ได้นะคะ ทั้งคู่นะคะอยากเป็นอิสระนะคะ ทั้งตัวท่านและตัวเขาก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะจะมีความรักความผูกพันให้กันมากสิบเหรียญนะคะ แล้วก็ราชาไม้เท้า แต่ในที่สุดนะคะ ท่านก็ไม่สามารถที่จะสานสัมพันธ์ความรักต่อไปได้ ก็คือห้าถ้วยค่ะ ความรักเหมือนกับว่าจะจบลงแล้วหันหลังให้กันแล้วนะคะ เปิดเผยหลายๆอย่างหลายๆสิ่งให้กันเห็น และต่างฝ่ายต่างรับตรงนั้นไม่ได้นะคะ จำเป็นต้องจบลงค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ความรักคนที่มีครอบครัวจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ พลังงานใบแรกนะคะ The Hierophant ใบที่สองค่ะ King of Cups ใบสุดท้าย Three of Cups สำหรับคนที่เป็นครอบเป็นครัวแล้วนะคะ ความรักของท่านตอนนี้นะคะ ก็ยังสดใสดีรักกันดีนะคะสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองนะคะ ส่วนราชาถ้วยก็คือท่านเจอพ่อบ้านที่สุดยอดเลยนะคะ ราชาถ้วยนี้ถือว่าเป็น แบบอย่างของพ่อนะคะ เป็นพ่อที่ดีก็คือได้พ่อบ้านที่ดี ส่วนใบแรกไฮโลแฟนต์นะคะอาจจะเป็นตัวท่านหรือเขาก็ได้นะคะ ที่มีความเป็นระเบียบวินัย หรือว่ารักสะอาดสะอ้านอย่างนี้นะคะ บ้านจะต้องสะอาดบริเวณบ้านต้องดีการแต่งกายต้องดีต้องถูกกาลเทศะหลายๆอย่างนะคะ เป็นคนที่อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบนะคะ แต่ความรักของท่านยืนยงนะคะ ความรักของท่านมีความสดชื่นสดใสนะคะ จากหน้าไพ่ค่ะ ต่อไปนะคะจะดูในเรื่องโชคลาภนะคะชาวราศีพิจิกเดือนพฤษภาคมนี้จะมีโชคมีลาภบ้างไหม ได้ไพ่ The Chariot นะคะ Chariot นี้เป็นโชคเป็นลาภจากการเดินทางนะคะ ถ้าเดินทางท่านอาจจะได้โชคได้ลาภนะคะจากเลขรถหรือว่าการเดินทางก็ได้ เพราะ Chariot เป็นการเดินทางนะคะ สามารถเสี่ยงได้เหมือนกัน แม้ว่าจะไม่ใช่ไพ่ที่บอกว่าท่านมีโชคมีลาภ เพราะว่ามันไม่ใช่ไพ่เงินขึ้นมาให้เห็น แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็สามารถตีความแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปในเรื่องสุขภาพค่ะ ชาวราศีพิจิกเดือนพฤษภาคมนี้สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ ขึ้น Nine of Wands สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ก็อาจจะปวดแข้งปวดขาเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าลักษณะของม้าที่ก้าวที่เดินนะคะ ก็คืออาจจะเกิดจากการทำงานหนักทำให้ปวดเมื่อยนะคะ แต่อื่นๆก็ไม่มีปัญหาค่ะ ต่อไปนะคะ ดูไพ่แนะนำไพ่แนะนำจะแนะนำท่านว่าอย่างไรในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ ไพ่แนะนำได้สามเหรียญนะคะ สามเหรียญนะคะ เหมือนไพ่จะบอกว่านะคะ ในช่วงนี้นะ เดือนนี้ท่านอาจจะอยู่ในภาวะตกงาน ว่างงาน หรือว่าน้องๆที่ไปสอบเรียนต่อสอบอะไรก็ยังไม่ได้ตามที่มุ่งหวัง แต่ว่าโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ สามเหรียญเป็นลักษณะของพ่อแม่ลูกนะคะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการว่าจ้างงานให้งานนะคะ เป็นการไปติดต่อหางานแล้วก็ได้งานด้วยนะคะ ก็เป็นความหมายดีๆนะคะว่าถ้าท่านตกงานช่วงนี้ท่านก็กำลังจะมีงานเข้ามา หรือว่าน้องๆที่ไปสอบนะคะช่วงนี้อาจจะยังไม่เห็นผลหรือผลแจ้งมาแล้วว่าไม่ได้ก็อย่าท้อถอยนะคะเพราะไพ่บอกว่าดวงของน้องกำลังจะขึ้นดวงของน้องกำลังจะดีนะคะก็เหมือนกับแนะนำชาวราศีพิจิกว่าให้สู้ๆไปก่อนนะนะคะอีกหน่อยนะคะไม่นานสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะ ไพ่แนะนำใบต่อไปค่ะ ไพ่แนะนำใบต่อไปนะคะ renewal renewal ก็คือการเกิดใหม่นะคะ ก็หมายถึงว่านะคะการเกิดใหม่ก็คือสิ่งใหม่ๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงในชีวิตและจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ renewal นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะคะมีสิ่งที่ทำให้ท่านเหนื่อยมีสิ่งที่ท่านทำให้ท่านท้อนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่บอกว่ามันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตของท่านแน่นอนนะคะในไม่นานนี้นะคะช่วงนี้ก็ยังไงก็สู้ไปก่อนอดทนไปก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะเพราะว่าจากที่อาจารย์เปิดหน้าไพ่นะคะชาวราศีพิจิกความรักจะสมหวังเฉพาะคนที่มีครอบครัวนะคะครอบครัวมั่นคงครอบครัวสุขสมบูรณ์แต่ถ้าเป็นคนโสดก็ยังจะเจอคนรักที่ มีคู่หรือว่าเจอคนที่เขามี พันธะอยู่แล้วอย่างนี้ความรักที่ไม่เปิดเผยนะคะคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนก็ยังมีโอกาสที่จะเดินจากกันนะคะส่วนเรื่องงานก็อยู่ในสภาวะที่ว่างงานตกงานหรือไม่อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดสิ่งไม่ดีจากการทำงานนะคะเกิดความผิดพลาดได้ ส่วนเงินนะคะเงินในช่วงนี้ก็ พยายามประหยัดประหยัดไว้นะคะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับชาวราศีพิจิกแต่ไพ่แนะนำ Renewal นี้เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะเป็นไพ่ที่ให้กำลังใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีด้วยเป็นเหมือนกับการเกิดใหม่นะคะการให้ชีวิตใหม่ให้สิ่งใหม่ๆกับชีวิตตัวเองค่ะรออีกสักหน่อยนะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ชาวราศีพิจิกคะอาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ